Bass in your face.
นี้อยู่บูธ Big C Extra นะครับ เอารถมาโชว์ 2 คันนะ เป็น a t i p ตัวท็อปสีขาวมุก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นกระบะ Hilux Champ นะครับ เป็นตัว เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 2.4 เป็นตัวช่วงยาวนะครับ นี่ครับผมรถ 2 คันครับ นี่ครับ Hilux Champ แล้วก็ a t i p นะ นี่ครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ถ่ายให้ดู Hilux Champ ดีกว่าครับผม เป็น เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับ เป็นตัวช่วงยาวนะ เดี๋ยวไปถ่ายภายในให้ดูดีกว่า หลายคนคงเห็นแล้วแหละ แต่วันนี้ขอถ่ายเป็นเกียร์ออโต้ให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูรถภายในกันนะ ก็ตัวนี้เป็น Hilux Champ นะครับ เครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับ เกียร์ออโต้ ยางจะมากับยางดูราวิทนะครับของ Bridgestone 195 R14 นะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ทั้งหน้าหลัง ส่วน ภายในนะ เดี๋ยว มือเปิดดีไซน์ใหม่มาดูภายในของเกียร์ออโต้ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับนี่ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดียวกับตัว Hilux Revo นะครับ แล้วก็ส่วนเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็น ที่นั่งจะเป็นที่นั่งแยกนะครับ ไม่เหมือนกับตัวเกียร์ธรรมดานะนี่ครับผมระบบเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้6 speed นะครับ เป็นเกียร์6 <coughs> speed นะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้รถ test นะครับ สามารถเข้ามา test ที่โชว์รูม TOYOTA พิธานพาณิชย์สาขาหาดใหญ่ได้ครับผม ข้างโรงเรียนยวนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยครับผม ตัวนี้เป็นตัวช่วงยาว ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังก็เป็นล้อเดียวกันครับผมขนาดเดียวกัน ยางก็ขนาดเดียวกันนะครับ แต่สามารถที่จะ modify ตกแต่งเพิ่มน้ำหนักได้นะครับ ไม่ว่าจะบรรทุก 2 ตันหรือ 5 ตันนะครับ ก็สามารถสั่งทำได้ครับผม ก็มีร้านที่รับให้บริการอยู่นะ ก็ ตัวนี้เป็นช่วงล่างมาตรฐานนะครับนี่ รถรุ่นนี้ก็เป็นกระบะท้ายเรียบนะ ที่สามารถเปิด ท้ายของตัวกระบะได้ทั้งหมด 3 ทิศทางนะครับผมนี่สนใจก็ติดต่อทดลองขับได้ที่โชว์รูม TOYOTA พิธานพาณิชย์สาขาหาดใหญ่นะครับ ครับก็สำหรับ Hilux Champ คันนี้ก็ ปกติก็เป็นรถ test อยู่ที่โชว์รูมพิธานอยู่แล้วครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากทดลองขับ อยากมาดูรถจริง ก็สามารถทักและติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ และก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม
Bass in your face.
What the hell is going on down there?